มีสำนักข่าวติดต่อมาสัมภาษณ์ปุ้ยอยากจะแบบคุยว่าทำไมถึงแบบได้ไปจัดโหนกระแส เป็นรายการที่แบบอันดับหนึ่งของประเทศแล้วแบบคุณได้ไปจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมปุ้ยปุ้ยก็เลยบอกว่า เป็นเพราะพี่หนุ่มค่ะทุกคนพี่พี่หนุ่มเนี่ยเคยจัดรายการข่าวใส่ไข่กับปุ้ยหนึ่งครั้งตอนนั้นประเด็นเรื่องของหมูป่าติดถ้ำอะค่ะจริงๆปุ้ยอ่านข่าวใช่ไหมคะแล้วผู้ใหญ่เนี่ยให้ปุ้ยเนี่ยไปนั่งในโหนกระแสเอ้ยขออภัยค่ะข่าวใส่ไข่เพื่อที่จะแบบไปเสิร์ฟข้อมูลที่เป็นข้อมูลลักษณะคือ ข้อมูลที่เป็นทางการหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปนั่งกับพี่หนุ่มครั้งเดียวแล้วเราไม่เคยติดต่อกันเลยนะคะไม่มีคอนแทคไม่เคยติดต่อไม่เคยใดๆทั้งสิ้นแต่พี่หนุ่มก็รู้ว่าปุ้ยเป็นผู้ประกาศแล้วปุ้ยก็รู้ว่าพี่หนุ่มเออโอเคคือใคร จนกระทั่ง ปุ้ยออกจากเทโรช่องเจ็ดใช่ไหมคะปุ้ยก็มาจัด TikTok ถ้าทุกคนตามปุ้ยก็จะรู้ว่าปุ้ยจัด TikTok นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะไปขึ้นครูก่อนตลก เออปุ้ยจัด TikTok อ่ะปุ้ยก็ปุ้ยก็เป็นตัวของตัวเองมากอ่ะทุกคนเพราะว่าเออปุ้ยไม่ได้โทษช่องนะคะเพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมองค์กรของแต่ละช่องใช่ไหมคะว่าจะต้องมีความเป็นทางการไม่เล่นเยอะนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้น มันไม่มีทางที่จะเป็นตัวของตัวเองได้แต่ว่าพอเราหลุดกรอบตรงนั้นมา เออเรามาจัดใน TikTok ของเราเองอะไรเงี้ยปุ้ยรู้สึกว่านี่มันคือช่องปุ้ยอ่ะปุ้ยจะทำอะไรก็ได้อ่ะเออแล้วปุ้ยก็เป็นตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนพี่หนุ่มมาเห็นความเป็นตัวตนแล้วก็มาเห็นที่ปุ้ยสัมภาษณ์แขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่มเขาก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยน้องคนนี้ทำได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบโทรมาถามว่าเออ มาจัดโหนกระแสแทนพี่ไหมสามวันอย่างเงี้ยพี่หนุ่มน่ารักมากเขาไม่ได้แบบคิดว่าแบบตัวเองยิ่งใหญ่รายการเขาคือรายการอันดับหนึ่งแล้วพูดแบบ ดูแบบเอ่อ ค่ายิ่งใหญ่นะคือทุกอย่างพูดแบบโทษนะถ่อมตัวมากปุ้ยครับเอ่อพี่หนุ่มนะ มาจัดโหนกระแสแทนพี่หนุ่มไหม เออคือแบบให้เกียรติปุ้ยมากอะให้เกียรติปุ้ยมากอะคำพูดคำจาพี่หนุ่มอะเออ คือแบบประทับใจประทับใจจริงๆแล้วก็แบบ ไม่ต้องไม่ต้องลังเลเลยต่อให้มีงานอะไรปุ้ยก็จะแคนเซิลทุกงานแล้วปุ้ยบอกจัดค่ะ <laughs> จัดค่ะแล้วปุ้ยแบบอืม ปุ้ยเหรอคะพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็แบบมันเป็นเรื่องเหมือนเหมือนเหมือนฝันเนาะ เออทุกคนมันเหมือนฝันจริงๆนะคะ ใช่พี่หนุ่มเป็นสุภาพบุรุษมาก พี่หนุ่มพูดกับปุ้ยอะทุกคนคือทุกคนก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการสวมหัวโขนเป็นพิธีกรเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เอาหัวโขนนั้นนะมาคุยกับน้อง พี่หนุ่มก็คือเป็นพี่ชายที่น่ารักมากตอนที่คุยกับปุ้ยคือให้เกียรติมากคือแบบพี่หนุ่มพี่หนุ่มจะให้เกียรติกับปุ้ยแบบขนาดไหนเหรอพี่แบบปุ้ยต้องให้เกียรติพี่พี่มาแบบชวนปุ้ยทำพี่ให้โอกาสปุ้ยแต่คือแบบ เออ คืออยากให้ฟังน้ำเสียงที่แบบพี่หนุ่ม พี่หนุ่มแบบโทรมาชวนอะทุกคนคือแบบอืม ปุ้ยตื่นเต้นแล้วปุ้ยแบบดีใจมากอืมแล้วปุ้ยตอบรับโดยที่ไม่คิดเลย สาวพังงาใช่ค่ะพังงาค่ะทับปุดค่ะ
ใกล้เคียงกับกรุงเทพแล้วนะ
เดี๋ยวมีครั้งหน้าแล้วจะมีครั้งต่อไปไหมต้องถามพี่หนุ่มนะคะว่าพี่หนุ่มจะยังให้โอกาสปุ้ยไหม <laughs> เต้ขอที่ชาร์จแบตหน่อย ถ้าพี่หนุ่มให้โอกาสปุ้ยก็จะไปทำนะคะ ทุกคนทุกคนต้องต้องต้องไปบอกพี่หนุ่มว่าอยากได้น้องน้องหนืดมาทำอีกค่ะ พี่หน่วง ถ้าพี่หน่วงไม่ว่างเนี่ย ก็ให้น้องน้องหนืดมาทำแทนได้นะคะ แล้วก็ขอผ้าผ้าผ้าคลุมด้วย ลายเสือ ใช้น้องชายค่ะ พี่หนุ่มน่ารักมาก ใช่ พี่หนุ่มน่ารักมาก หนาวนะคะ ทุกคนขออนุญาตนิดนึงค่ะ คืออันนี้นี่ไม่ใช่แบบฤาษีองค์ใดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นผ้าแบบห่ม จะเป็นธรรมชาติจริงเหรอคะ จะเป็นธรรมชาติจริงเหรอ พระสงฆ์ฉี่เนี่ยนะ <laughs> คุณปุ้ยอ่านข่าวช่วงไหน ปุ้ย ปุ้ยตอนนี้ปุ้ยไม่ได้อ่านข่าวนะคะ ทุกคน ปุ้ยทำบริษัทของตัวเองนะตอนนี้ เออ แต่ว่าปุ้ยจัดจัด TikTok บ้างตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ เออ แล้วทุกคนก็ถามมาเยอะว่าทำไมถึงไปออกไปจัดรายการโหนกระแสได้ ทั้งๆที่แบบ ผู้ประกาศหลายคนก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทำไมถึงรสลินปุ้ยได้ไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องขอบคุณ TikTok เนี่ยแหละค่ะ TikTok เนี่ย TikTok เนี่ยค่ะ อ๋อ ปุ้ยจะบอกว่ามีคนคอมเมนต์ว่าปุ้ยอ่ะกระพริบตาบ่อย ปุ้ยจะบอกว่าของเขาแรงจริงๆนะคะ พี่หนุ่มเนี่ย ทุกคนเชื่อป่ะ พี่หนุ่มน่าจะบอกปุ้ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว เสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ปุ้ยเป็นตากุ้งยิงขอโทษนะคะ เนี่ยเพิ่งหายเนี่ยเป็นตากุ้งยิงแบบ ต้องไปเจาะหนองอ่ะ เออ แล้วปุ้ยก็แบบเจ็บตามาก ยังมียาอยู่เลยอ่ะ เอายาบนหัวนอนให้หน่อยดินั่นน่ะหลังหมอนน่ะ ที่เป็นซองอ่ะทอง เออ นั่นแหละ เอามาเลย นั่นแหละ เอามา
มีการนินทาตา แย่รอดทาตา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยารอด เนี่ยทุกคน เนี่ย ไม่ได้ขี้โม้เลยนะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูวันที่ด้วย เนี่ย สิบเจ็ด เห็นปะ ทุกคนคิดดูนะ วันอาทิตย์เป็นตากุ้งยิง <gasps> ปุ้ยนั่งแบบเจ็บตาด้วย แล้วก็แบบต้อง concentrate ต้องแบบมีสมาธิกับกับกับ กับพี่ๆทีมงานที่น่ารักของพี่หนุ่มที่แบบคอย support ปุ้ยด้วย เอออ่ะปุ้ยเจ็บตามากอะแล้วพอจบรายการปุ๊บปุ้ยไปเจาะหนองที่ตาเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนใต้ค่ะ เป็นคน เออแม่เป็นคนทับปุดพังงาค่ะ ส่วนพ่อเป็น เออส่วนพ่อเป็นคนสุพรรณนะคะ <laughs> แหล่งใต้ไม่ชัด เพราะพี่พึงหัด และวันนี้ <laughs> เออ ไม่ใช่คนใต้คนเชียงใหม่ค่ะพี่น้อง <laughs> หลวงพี่ขายแฟรนไชส์ไหมอุ้ยอุ้ยชอบคอมเมนต์นี้หลวงพี่ขายแฟรนไชส์ไหมแสดงว่าดูจริง
แรงมาแรงขึ้นมา
<laughs> ทุกคนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหมคะว่าทำไมปุ้ยถึงแบบไปจัดโหนกระแสได้แล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆพูดเหน่อสุพรรณจ้า คุณปุ้ยเก่งมากพี่หมวยไม่ว่างเหรอคะพี่หมวยพี่หมวยอ่านเที่ยงค่ะ อยากรู้ค่ะ อยากรู้ค่ะ เอ่อพังงาทับปุดค่ะส่วนพ่อสุพรรณบางปลามาค่ะ สวยมากๆทุกคนให้อภัยปุ้ยนะปุ้ยพยายามลดน้ำหนักอยู่ทุกคนบอกว่าทุกคนบอกว่าในโหนกระแสปุ้ยแบบดูบวมมาก คนชุมพรนะคะ คนชุมพรอยู่ลังส่วนไหมคะ อืมพี่หนุ่มพี่หนุ่มน่ารักมากน่ารักมาก พี่หนุ่มพี่หนุ่มเป็นคนที่มีบุญคุณกับปุ้ยอีกอีกคนหนึ่งเลยนะทุกคน ปุ้ยเป็นคนที่ อย่างหนึ่งที่ปุ้ยถือคติคือไม่เนรคุณคนถ้าไปดูใน Facebook ส่วนตัวของปุ้ยปุ้ยจะบอกเลยว่าเอ่อ ปุ้ยลาออกมาจาก ช่องซึ่งเป็นช่องใหญ่สองที่โดยที่ปุ้ยไม่มีงานใหม่รองรับแต่ปุ้ยไม่เคยกลัวเลยเพราะว่าคติปุ้ยคือไม่ไม่เนรคุณคน ไปถามได้เลยว่าปุ้ยเป็นคนแบบไหนโอเคปุ้ยอาจจะดูแรงอาจจะดูแบบพูดจาตรงไปตรงมาแต่อย่างหนึ่งที่ที่ปุ้ยมีเลยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คือไม่เนรคุณไม่อกตัญญู ไปหาคนที่แบบ มาแย้งเรื่องนี้ได้เลยไม่มีใครกล้าแย้งปุ้ยเพราะว่าปุ้ยเป็นคนแบบนี้จริงๆ แป๊บนึงนะคะทุกคน ฮัลโหล สายเข้า ลูกชายโทรมาค่ะ ชอบปุ้ยขอบคุณนะคะ ทุกคนปุ้ยปุ้ยอ่านหมดนะคะปุ้ยอ่านหมดเลยนะเออแต่อย่างหนึ่งนะตอนที่แบบปุ้ยจัดโหนกระแสอะสิ่งที่ปุ้ยไม่อ่านเลยคือคอมเมนต์นะปุ้ยบอกตรงๆนะเพราะว่าปุ้ยต้องมีสมาธิกับประเด็นข่าวมีสมาธิกับการตั้งคำถามแขก มีสมาธิกับเอ่อกับการคุยกับพี่ๆทีมงานของพี่หนุ่มที่คอย support ปุ้ย อืมปุ้ยก็เลยไม่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยและอย่างหนึ่งคือปุ้ยรู้ว่าเสียงเสียงก่นด่ามันก็น่าจะมี มีอยู่แล้วแหละไม่ใช่น่าจะมีปุ้ยก็เลยไม่อ่านไม่อยากอ่านกลัวจิตตก
เดี๋ยวโก้ดูว่าไม่รู้
ตามปุ้ยมาตั้งแต่ไทยแลนด์ พี่หนืด ปวดหัวค่ะวันนี้ก็ปวดหัวจัดไปแล้วสามวันนะคะ พี่ดูน้องปุ้ยทั้งสามวันเลยโอ้ยขอบคุณนะคะน้องปุ้ยเก่งมากในโหนกระแส ก็มีชาวเน็ตละค่ะแต่ว่าปุ้ยไม่ถือโทษโกรธเคืองเขาหรอกเพราะว่า เพราะว่าอืมเขาเรียกว่ามันเป็นรสนิยมเนาะนานาจิตตังอะไรอย่างเงี้ย มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบมันเป็นเรื่องปกติมากถ้ามีคนชอบร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อมันผิดปกติ ใช่เกรงสิคะแหมคนไปนั่งแทนเก้าอี้พี่หนุ่มเป็นเก้าอี้ร้อนนะคะทุกคน <laughs>
ผมมาที่
ปุ้ยอ่านอยู่นะคะปุ้ยอ่านอยู่อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะแล้วปุ้ยก็
ไม่
เป็นการอ่านคอมเมนต์ที่เติมพลังบวกให้กับปุ้ยมากๆเลย
พูดเลย กระทืบเลย ไม่กระทืบออกมาเลย
สวยค่ะ เก้าอี้ร้อนใช่ไม่ใช่เผือกร้อนนะคะเก้าอี้ร้อน สุดยอดครับ แล้วปุ้ยก็ดีใจมากนะคะที่กระแสตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็มีเพจข่าวหลายๆเพจเนี่ยก็ ไป ไป หาประวัติปุ้ยมาแชร์มาเขียนก็ทำให้ปุ้ยเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้น แล้วก็โอกาสที่พี่หนุ่มหยิบยื่นให้ปุ้ยเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบมานั่งในโหนกระแสแล้วก็ได้ค่าตัวนะคะ มันมีโอกาสอย่างอื่นอีกอย่างเช่น ปุ้ยออกกระแสไป สองวันเท่านั้น มีคลินิกเสริมความงามต่างๆก็แบบสงสัยคงเห็นว่าปุ้ยหน้าบวมมากแล้วคือจริงๆอ้วนนะคะไม่ใช่หน้าบวมอย่างเดียว เออก็แบบติดต่อมาให้มาทำแบบหน้าฟรีคอร์สฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยช่วงตอนนั้นเลยคนคนนะ
ปุ้ยหน้าอิ่มมาก
ใช้นะใช้นะใช้ ถ้าทำในตัวสีขาคือต้องอยู่ตรงนี้ไปทำงาน
พรุ่งนี้จัดโหนไหมคะ
ทำ ไปแค่นั้นพอ
เก่งนะกล้า
เป็นมาอยู่เขา
อืม
อยู่ดีมาอยู่กับเขาเลย
ตอนที่ปุ้ยปุ้ยปุ้ยจัดวันแรกอะค่ะทุกคนมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งจากผู้ใหญ่ในวงการสื่อนะคะซึ่งปุ้ยรู้สึกว่าแบบ คอมเมนต์เนี้ยทำให้ปุ้ยรู้สึก เบาบางความรู้สึกเกรงไปเลยอะรู้สึกแบบอืม พี่คนนี้พูดกับปุ้ยว่าไงรู้ไหมคะแล้วปุ้ยรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่ในนี้สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ แค่กล้าก็เก่งแล้ว คืออะไรคะแค่กล้าก็เก่งแล้วหมายความว่า รายการโหนกระแสเป็นรายการท็อประดับประเทศพี่หนุ่มทำมาตรฐานไว้สูงลิ่วมาก แค่ปุ้ยตอบ say yes กับพี่หนุ่มว่าปุ้ยจะมาจัดรายการโหนกระแสแทนพี่หนุ่มสามวันเนี่ย
มาไม่
พี่คนนี้บอกว่าแค่เนี้ยคุณก็คุณก็เก่งมากแล้วที่กล้ามากที่แบบจะมาจัดโหนกระแสแทนคุณหนุ่มกรรชัย <laughs> เออ แล้วแบบพอมาทำแล้ว อันนี้พี่เขาพูดนะคะ คุณก็ทำได้ไม่ได้ขี้เหร่ มาตรฐานต่ำต้อยเรี่ยดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างบวกเยอะ อืม ปุ้ยว่าสมมุติว่าแบบมีคนมาคอมเมนต์ร้อยคนอย่างเงี้ยค่ะ บวกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ้ยก็ดีใจมากแล้วนะ แต่ว่าแบบออก ออกไปวันแรกอะค่ะ เพจต่างๆแบบเขียนประวัติปุ้ยแล้วแบบชื่นชมอย่างเงี้ย ปุ้ยไม่ ไม่ชื่นชมอย่างเดียวหรอกค่ะ ก็มีอาจจะแบบ เอ่อ ต้องพัฒนาต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นกำลังใจให้นะ อาจจะแบบมีเก่งมา ปุ้ยไม่ได้ติดเลย แล้วปุ้ยรู้สึกว่า เออ มันคือแบบเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจอะ มันไม่ใช่เสียงชมอย่างเดียว เสียงตำหนิ ปุ้ยก็รู้สึกว่าปุ้ยยินดีนะคะ โอกาสสำคัญที่สุดใช่ ทุกคนหลังจากที่ออกโหนกระแสไปวันแรกใช่ไหมคะ คลื่น หนึ่งร้อยสามจุดห้า ก็แบบโทรมาสัมภาษณ์ปุ้ยว่าทำไมถึงได้ไปออกโหนกระแสไปออกโหนกระแสได้ยังไง ปุ้ยก็เลยบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยปุ้ยต้องขอบคุณพี่หนุ่มก่อนนะคะ ที่ให้โอกาสปุ้ยได้ ได้ ได้มีประตูแห่งโอกาสบานใหม่ในการที่จะเดินเท้าก้าวเข้าไป อืม ปุ้ยก็เลยบอก บอกพิธีกรที่สัมภาษณ์ว่าแบบเคยได้ยินไหมคะว่าโอกาสเนี่ยเป็นของคนที่พร้อมเสมอ แต่คนที่พร้อมเนี่ยหมายถึงปุ้ยเนี่ย แต่คนที่พร้อมเนี่ยเขาไม่มีโอกาส เขาไม่มีใครหยิบยื่นโอกาสให้ ไอ้ความพร้อมนั่นน่ะ มันจะมีประโยชน์ไหม ความพร้อมนั้นก็เท่ากับศูนย์อยู่ดี เพราะคุณไม่มีโอกาสที่จะเอาความพร้อมของคุณไปเฉิดฉายในเวทีต่างๆ ถูกไหมคะ เออ ปุ้ยถึงบอกว่าวันเนี้ยปุ้ยไม่รู้ว่าจะขอบคุณพี่หนุ่มสักกี่พันครั้งมันถึงแบบจะสาอีใจแก่ชอยจะสาแก่ใจอีช้อยนะคะ เออ
เกิดมา
เออ เพราะว่าต่อให้ต่อให้เราเก่งอ่ะ
วานด้วย
ต่อให้เราเก่งอ่ะ แต่เราไม่มีความ ไม่ ไม่มีโอกาสอ่ะ แต่ต่อให้เรามีความพร้อมแต่เราไม่มีโอกาสอ่ะ เรา มันก็ศูนย์เปล่าวะ เหมือนทุกคนอ่ะ ทุกคนสมมุติว่าอ่ะ ทำงานคอมพิวเตอร์เป็น ไอที เป็นนู่นเป็นนี่ แต่ว่าคุณไม่ได้มีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ให้โอกาสคุณในการที่จะได้แบบฉายแววแสดงความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ปุ้ยอ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะคะทุกคน อย่าไปสนใจคอมเมนต์ลบๆ ชอบพี่ปุ้ยในโหนกระแสเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ เพิ่งจัดครั้งแรกได้ขนาดนี้ ใช่ มันโคตรเกร็งเลยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> มันเลิศมากชอบ เอฟ ซี พี่ปุ้ยเพื่อนเป้เอลอ๋อ เอฟ ซี พี่ปุ้ยเพื่อนเป้ เป้ไหนเป้น้องชายปุ้ยปะคะ เดี๋ยวนะ ปุ้ยขอเลื่อนมาดูหน่อย เนี่ยคนนี้ใครอะสายป่าน สายป่านไง
อ๋อเพื่อนเพื่อน
อ๋อตอนนี้
เพื่อนที่ที่มมหาลัย
อ๋อ ตอนนี้เป้ก็อยู่กับเจ๊นะ ปุ้ยเหรอ ปุ้ยเป็นตากุ้งยิงไม่ได้ร้องไห้ <laughs> สงชี้ชอบชอบ ทุกคนอย่าหาว่าปุ้ยแบบนี้นะ หัวปุ้ยแบบ ปุ้ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เลยแบบอยากสบายสบาย หัวก็จะแบบกระเซาะกระเซิงไปหน่อย ไม่ค่ะ เป็นคนทับปุดจังหวัดพังงาค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ห่วงดวงตาปุ้ยใช่ เพราะปุ้ยแต่งแต่งตาเยอะแล้วก็แบบไอเศษต่างๆมันไปอุดตันต่อมต่อมต่อมน้ำตาค่ะ เอ้ยต่อมไขมันค่ะ จะได้ดีอยู่เด้อทำได้ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สงฉี เป็น Talk of the Town มากสงฉีเนี่ย เสียงเพราะค่ะ คนใต้ใช่ค่ะ คนใต้ค่ะ บางทีก็เป็นคนใต้ บางทีก็เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ บางทีก็เป็นคนทุกที่ค่ะ ถ้าย้ายจังหวัดไม่ใช่คนนี้ไม่รู้เป็นไรนะคะ เป็นแมวไม่ไม่รู้ค่ะ <laughs> ก็เลยบอกว่าเป็นคนทุกที่ค่ะ <laughs> ขึ้นครู ขึ้นครู <laughs> ขนมั่วเม็ดนี้ เออใช่ค่ะ คนใต้จังหวัดทับปุดพังงาค่ะ ใช่ค่ะ ปุ้ยเช้านี้ที่หมอชิดใช่ค่ะ คนใต้นี่เบอร์ เออเออฉายสาย <laughs> ร่อยจริงนุย เสียงมีเส